วันนี้เราจะทำโปรเจกต์นะครับ ย้ายเครื่องนะครับ สลับเครื่อง Platinum Monaco 150 จะเอาเครื่อง 250 ใส่นะครับ นี่ครับ เราจะเอาเครื่องตัวนี้ใส่นะครับ ตัวนี้เป็น JRD 250 เราจะย้ายมาใส่คันนี้ของเรานะครับ อันนี้โอนทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เป็นชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราจะทำเครื่องเปลี่ยนเป็น2สูบนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องยกเครื่องตัวเดิมลงก่อนนะครับ ก็จะมีพวกน็อตยึดคานใต้เครื่องนะครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับเนี่ยน็อตตรงนี้ เราก็จะเป็นน็อตยึดเครื่องนะครับข้างล่างข้างบน เอาเครื่องออกก่อน แล้วค่อยเอาเครื่องตัวใหม่มาวางทาบ แล้วออกแบบว่าเราจะ ยึดจุดยึดยังไงนะครับ เพราะว่าดูแล้วเครื่อง2ตัวนี้ จุดยึดเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปครับ เราไปได้เครื่องมาแล้วนะครับ นี่ เครื่อง2สูบนะครับ แผนการของเราก็ จะปรับแต่งห้องเครื่องนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับต้องปรับมาทางขวาหน่อยนึง นะครับลงมาทางนี้ เดี๋ยวจะเจียตรงนี้ เจียแต่งตรงนี้เจีย เลาะรอยเชื่อมแล้วก็ผลัก เอาแม่แรงผลักไปข้างหน้า ขยายห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ยกเครื่องขึ้นโยงขึ้นไว้ แล้วก็ เอาตัว อะแดปเตอร์ของมันมาจับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอชมครับ วิธีการดัดครับนี่นะครับ ใช้แก๊สกระป๋องนี่นะครับ เป่า ตรงจุดที่เราต้องการให้มัน โค้งนะครับก็คือตรงนี้ แล้วก็ใช้ แม่แรงรถเก๋งนะครับ แม่แรงเกลียวแม่แรงรถเก๋งเลยแหละ ถีบออกมา ลนให้มันร้อนแล้วก็ ถีบออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเย็นราดนะครับให้มันอยู่ตัวนะครับ เราได้ที่แล้วนะครับเราใช้ ตลับเมตรวัดครับ ราดเข้าไป นี่ อยู่ตัวแล้วก็ปลด นี่นะครับขั้นตอนการดัดนะครับ นี่ตอนนี้เครื่องเราขึ้นแล้ว เปิดไฟกัน นี่ ข้างหน้า ใส่ตัวเก่าได้เลย นี่ดัดตรงนี้หน่อยนึง ข้างหลัง เว้าตรงกัน นะครับ เครื่องจะเดินหน้าหน่อยนึงนะ เพื่อให้เวลาซ่อมคาบูจะได้ซ่อมง่าย ตรงนี้นะคาบู ถ้าเราชิด หมายถึงว่าให้ตรงนี้มันชิดเนี่ย คาบูก็จะถอยหลังมาเยอะเนี่ย เวลาซ่อมก็จะซ่อมยากนะเราก็ ในระหว่างเครื่องไว้เราก็ ทำให้มัน เพื่อการบำรุงรักษาที่สะดวกสบายนะ ทีนี้ก็เหลือแค่แท่นเครื่องตัวนี้ นี่ เดี๋ยวทำเหล็กโยงมายึดแท่นเครื่อง2จุดบนล่าง ตรงนี้เอาสายหิ้วไว้ก่อน เราก็ดู balance ซ้ายขวานะ ดู balance เครื่องซ้ายขวา มันก็จะลงตัวแล้วแหละเพราะว่ามันมีตัวบังคับมันอยู่เนี่ยตัวนี้ ตัวบังคับของเดิมมันก็จะคาบเข้ากับตรงนี้ บังคับซ้ายขวาก่อน พอเรายึดแท่นเครื่องครบตัวอื่นได้ก่อน แล้วค่อยมาแต่งตัวนี้ใหม่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้า โมนาโค150วางเครื่อง250นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ แท่นเครื่องนะครับตรงเนี้ย คานตัวนี้นะครับที่ ดัดโค้งนะครับ ลงมา จุดยึดข้างหน้านะครับ จะเป็นจุดเดิมนะครับ เป็นจุดเดิมไอตัวเหล็กตรงนี้ ชิ้นนี้เหล็กของ ตัว250นะครับ ตัวนี้ มากับเครื่องนะครับตัวนี้มากับเครื่อง มาดูแท่นเครื่องข้างหลังนะครับ แท่นเครื่องข้างหลังก็ นี่นะครับผมใช้เหล็กนิ้ว หนึ่งนะครับ เหล็กแบนนิ้วหนึ่ง เชื่อมโยงออกมาครับ4จุด นี่นะครับ4จุด ก็เอายื่นเครื่องออกมาให้มันห่างหน่อยนะครับเวลา service คาบูอะไรต่างๆมันจะได้ง่ายนะครับมีช่องว่างในการ service สำหรับแท่นเครื่องตัวบนนะครับตัวหิ้วบนเนี่ย นี่ ก็ ใช้ตัว250นะครับมาใส่ ดูฝั่งสเตอร์ครับ ฝั่งสเตอร์ เวลาติดตั้งนะครับ เวลาวางแล้วก็ เล็งให้มันตรงนะครับ โซ่ สเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังเล็งให้มันตรง นะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ รถมันก็คล้ายๆกัน ตัวโครงพักเท้านะครับ ใช้ของ 250 นะครับ ตัวโครงพักเท้า ใช้ตัว 250 เอามาใส่ โดยรอบนะครับ ตัวนี้มันจะสั้นกว่าตัว 250 นะครับ ตัว 250 นั้น มันจะเป็นโช้คเดี่ยว แล้วก็สวิงอาร์มจะยาวมากนะครับ ทำให้ล้อหลังยื่นออกไปไกลพอสมควรนะครับ ฐานล้อก็จะยาวขึ้นนะครับ เวลาเลี้ยวก็จะ ใช้วงเลี้ยวมากขึ้น ขี่ในกรุงเทพก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ ก็ถือว่าคล่องตัวดีนะครับ ใกล้เคียงกับแพนทอมนะครับ ฐานล้ออะไรต่างๆ วางเครื่อง 250 เข้าไปแล้วมันก็ดูสมส่วนดีนะครับ ตอนที่เป็นเครื่อง 150 เครื่องคู่ตัวห้องเครื่องก็อาจจะโล่งๆหน่อย พอใส่ตัวนี้เข้าไปเสื้อสูบมันใหญ่ขึ้นก็ดูอ้วนๆนะครับ มันก็ดู เต็มดีนะครับ แล้วก็ เครื่องก็จะยื่นมาหาล้อหน้ามากขึ้น จากของเดิมที่ ช่องว่างระหว่าง ล้อหน้ากับเครื่องเนี่ยจะว่างมากนะครับ การวิ่งก็ใช้ได้นะครับ อัตราวิ่งอัตราเร่ง ก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็เป็น chopper ที่ราคาจับต้องได้นะครับ ตัวรถก็ไม่แพงนะครับ ตัวรถพร้อมทะเบียนก็ประมาณ10,000อารีเรื่องกลมๆแล้วก็เครื่องยนต์มือสองก็ไปหาแล้วแต่ใครจะหาได้ ถูกหรือแพงก็ค่อยว่ากัน แต่สำคัญก็คือ ตัวรถที่มีทะเบียนนะครับ สิ่งสำคัญเลย ตัวรถมีทะเบียนเราซื้อเสร็จแล้วก็โอนไปชื่อเรา โอนเป็นชื่อเราเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาวางนะครับ จากนั้นเราต่อภาษีรายปีเขาก็ไม่ได้มาลอกเลขเครื่องนะครับ เป็นไอเดียอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบเล่นรถทรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ